สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราเอามาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะสร้างปัญหาให้กับเรานะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เราจะมาเริ่มกันที่การงานการเงินกันก่อนนะคะ พฤศจิกายนนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง สองใบแรกดีเลยค่ะ โอเค ดีดีดีนะคะ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกมากๆเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ เดือนพฤศจิกายนนะคะ โครงการใหม่ไอเดียใหม่ คือคุณเองคุณคิดไปถึงการพัฒนาในเรื่องของการงานนะคะ วางแผนนะ ไม่เหนื่อยมาก <laughs> นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าไม่เหนื่อยมากเลยนะ คุณไม่ได้เน้นที่การลงมือ ซึ่งจริงๆอยากจะบอกว่าต้องลงมือเอาจริงเอาจังมากกว่านี้ คือความคิดไอเดียของเรานะอุ้ยบรรเจิดมาก อันนั้นฉันอยากทำ อันนี้ต้องดีแน่ๆ มันจะดีค่ะนะ แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าคุณมีหุ้นส่วน หรือมีคนที่คอยแบบว่า ที่เราจะต้องไปปรึกษาหารือด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะดีมากนะคะ ความคิดอะไรก็ตามแต่มีโอกาสจะเป็นจริง มีโอกาสจะสำเร็จ ถามว่าเริ่มต้นได้ไหม ถ้าเรามั่นอกมั่นใจ ปรึกษาหารือกับคนรอบข้าง กับหุ้นส่วน กับคนในครอบครัว หรือกับคนที่เราไว้ใจนะคะ ถ้าวางแผนดีแล้วเป็นขั้นเป็นตอนดีแล้วนะคะ มั่นอกมั่นใจเรามีความรู้เพียงพอแล้ว หาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างแน่นหมดแล้วนะคะ มั่นอกมั่นใจ โอเค จัดได้เลยนะคะ พฤศจิกายนอะไรใหม่ๆเนี่ยดีมาก ในขณะเดียวกันสำหรับคนที่ทำงานประจำ นะคะ อาจจะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข่าวดีๆนะ ข่าวดีๆที่จะทำให้คุณแบบว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานก็ดี แต่ว่าเราต้องเอาใจใส่ให้มากกว่านี้ คือบางทีเราสบายๆเกินไปนะ คนเกิดวันอาทิตย์ คือเราเอาอารมณ์เราเป็นหลักอะนะคะ เราเอาอารมณ์เป็นหลัก เราไม่ได้เอาแบบว่า ถ้าสมมุติว่า คือความกระตือรือร้นในการที่จะพัฒนาของเราอะมันไม่เยอะ แต่ว่าไอ้ความคิดอะดี <laughs> ความคิดดี แล้วก็มีความรู้สึกว่า <coughs> อยากจะทำ อันนั้นก็อยากจะทำ อันนี้ต้องดีแน่ๆ อะไรเงี้ย ดีนะ แต่พอจะลงมือจริงจังก็อาจจะมีแบบแผ่วๆบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ คือถ้าเราอุดจุดอ่อนตรงนี้ได้อะ ทุกสิ่งทุกอย่างไปโลดเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ความก้าวหน้านะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ การพัฒนา ต่อให้เราสมมติว่าเราทำกิจการส่วนตัวค้าขายอะไรเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีนะคะ ถือว่าดีมากๆนะ ก็ ยอดขายก็จะดีด้วยนะ การเงินก็ดีเช่นเดียวกันค่ะนะ การเงินก็ดีอาจจะมีเงินพิเศษนะคะ มีเงินพิเศษ มีเงินที่ปกติเราต้องได้จำนวนเท่านี้ แล้วมันจะได้มากกว่าปกติ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่า อ่ะ ฟิน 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 นะคะ แต่มันก็มีรายจ่าย <coughs> รายจ่ายซึ่งค่อนข้างเป็นรายจ่ายที่เราจ่ายตามอารมณ์ไม่ได้จ่ายตามความจำเป็นนะคะอันนี้อยากจ่ายอันนี้อยากใช้แล้วก็อาจจะแบบว่ามีการ <coughs> วางแผนเที่ยว <coughs> ใช้จ่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางนะตามอารมณ์เลยนะคะในขณะเดียวกันก็รายจ่ายอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นรายจ่ายในเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะคะเกี่ยวกับบ้านการซ่อมแซมการปรับปรุงนะคะหลายสิ่งหลายอย่างก็ จะต้องจ่ายตรงนี้แหละนะอาจจะเป็นก้อนหน่อยนะคะแต่ว่าถามว่าคุณเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนเพราะว่าพฤศจิกายนการงานการเงินของคุณนะคะ อุปสรรคเนี่ยน้อยนิด อุปสรรคไม่ได้มาจากคนอื่นด้วยนะอุปสรรคแค่มาจากเราเองแค่นั้นเองคือบางทีมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ล้าแล้วบางทีมันก็แบบจะมีอืดๆขี้เกียจขี้เกียจบ้างแค่นั้นเองค่ะนอกนั้นก็แบบว่าอุ้ยดีหมดเลยนะงานเงินนะคะ โอเค มาดูกันความรัก เริ่มที่คนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดวันอาทิตย์ <coughs> ก็ หน้าไพ่ยังโสดนะคะ ยังโสดเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็อาจจะมีเป็นบางช่วงอะค่ะในเดือนพฤศจิกายนบางช่วงก็ดูแบบสบายสบายใจนะแต่บางช่วงพอมีคนมาพูดมาคุยกับเราก็ทำให้เรารู้สึกแบบลังเลเหมือนกันเอ๊ะฉันก็ชอบเขาอยู่นะแต่ว่าฉันจะพัฒนาความสัมพันธ์ดีไหมนู่นนี่นั่นซึ่งคุณเองอะ คุณมีอะไรต้องทำเยอะแยะ งานหรือเรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆนานาหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆด้วยซ้ำ <coughs> นะคะ ความรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะทำให้เรารู้สึกกังวลใจหรือไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาคุย บางท่านเป็นต่างชาติด้วยนะที่เข้ามาคุยแต่ว่าสรุปแล้วอ่ะเราไม่กล้าหรอกคนเกิดวันอาทิตย์ เราก็จะเลือกงานเราก็จะเลือกที่จะอยู่คนเดียวเลือกที่จะแบบว่าอยู่แบบสงบสงบโอเคฉันอยู่คนเดียวดีกว่าฉันมีความสุขดีแล้วสงบจิตสงบใจนะแล้วก็บางท่านก็ พยายามปล่อยวางอดีตนะคะก็จะลืมได้แล้วล่ะนะคะอดีตก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนเราจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองละมีความสุขนะคะเรียกได้ว่า ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นช่วงเดือนที่อ่อนไหว คุณค่อนข้างจะคิดมากนะคุณค่อนข้างจะคิดมากคิดมากในการที่1ยังไม่ลืมอดีตคิดมากในการที่ไม่กล้าที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะเอาเป็นว่าเราไม่กล้าเราก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะคะปล่อยไปเรื่อยๆนะไปใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆทำมาหากินของเราไปนะคะ ขอให้คิดไว้ว่าอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขฉันมีงานฉันมีเพื่อนนะอยู่ตัวคนเดียวก็เงียบสงบจิตสงบใจนะคะมีความสุขตามอัตภาพของเรานะคะไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องความรักพฤศจิกายนนะคะคนโสดปล่อยผ่านความรักไปเลยค่ะนะไม่ต้องสนใจก็จะไม่ทุกข์เนาะ มาดูคนมีแฟนนะคะ เริ่มจากคนที่ความสัมพันธ์ดีๆนะคะ เดือนพฤศจิกายนจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง พฤศจิกายนนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องประคับประคองความสัมพันธ์ให้มากนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจ คุยกันน้อยกับแฟน อยู่ห่างกัน แฟนทำงานเราทำงาน หรือใครบางคนต้องเดินทางนะคะ ทำให้เวลาที่ควรจะเจอกันแล้วไม่ได้เจอ ต้องอดทนนะคะ ขอให้คิดไว้ว่าที่เราต้องอดทนเพราะว่า 1 เรายังรักกันอยู่ 2นะ เรามันต้องปรับตัวนะคะ มันต้องปรับตัว คืออาจจะไม่ใช่ว่าปล่อยเลยตามเลย อ๋อ เธอไม่ว่างเหรอ ฉันก็ไม่ว่าง งั้นก็ไม่ต้องเจอ เราก็มานั่งคิด ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่มีความสุขเลย เราไม่ต้องขนาดนั้น เราไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะ ต้องหาทางนะคะ มันต้องมีจุดกึ่งกลาง เช่นนะคะ ต้องตั้งกฎไว้เลยในความสัมพันธ์นะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เดือนหนึ่งอย่างน้อยวันไหนวันไหนที่ต้องเจอ ถ้าสมมติว่าวันนี้เจอไม่ได้ก็ต้องเลื่อนไปอีกวันได้อะไรอย่างเงี้ย การทะเลาะเบาะแว้งไม่มีหรอกค่ะ <coughs> มีแต่ไม่มีเวลาให้กันแค่นั้นเอง นี่คือปัญหาของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายน ทำยังไงถึงจะทำให้คนสองคนยังประคองความสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว เลิกดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งบางทีอาจจะมีใครบางคนกำลังคิดอยู่ก็ได้ว่า คือถ้าคบกันแล้วมันต้องห่าง แล้วมันไม่ค่อยได้เจอ แล้วมันต้องอดทนขนาดเนี้ย มันจะไหวเหรอ คืออาจจะมีใครกำลังคิดอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นตัวเราหรือเป็นแฟนเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องพูดต้องคุยกัน แล้วเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นนะคะ เราทำงานเยอะ แต่เราก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ แล้วก็ต้องคุยกับแฟนด้วย แฟนทำงานเยอะ แต่คุณก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็น เราสองคนคบกันมันต้องมีกิจกรรมร่วมกัน ต้องมีการแบ่งเวลาเข้ามาใช้เวลาร่วมกันนะคะ บางทีโอเคเลิกงานนะ แทนที่จะ ไปกับเพื่อน แทนที่จะอยู่กับครอบครัวก็แบ่งเวลาให้แฟนหน่อยประมาณเนี้ย มันต้องมีความสมดุลตรงนี้ แล้วมันจะไปต่อได้ดีนะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาที่ต้องอดทน แล้วก็ต้องพยายามแก้ไขแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่ <coughs> มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร น่าจะยังนิ่งๆอยู่เนาะ น่าจะยังนิ่งๆนะคะ อยู่ในพื้นที่ของใครของมันนะ ถ้าสมมติว่าคนเกิดวันอาทิตย์ถ้ามันมีปัญหาอยู่แล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมแฟนเฉยๆอ่ะ ทำไมเขา ไม่พยายามง้อ ทำไมเขาไม่พยายามมาปรับความเข้าใจ ไม่พยายามกลับมาคืนดีอะไรอย่างเงี้ย ทำเฉยๆอยู่ในพื้นที่ของใครของมันอยู่นะคะ ก็เราเองเราอาจจะต้องเป็นฝ่าย <coughs> ที่ต้องพยายามอะค่ะ พยายามผลักดัน ให้เกิดการพูดคุย ผลักดันให้เกิดการปรับความเข้าใจกันให้ได้นะคะ มันอาจจะนิ่ง แต่ว่าแม่หมอมองว่าถ้าเราได้คุยกันอ่ะมันไม่รุนแรงมากขึ้นหรอก มีแต่จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น มันเหมือนกับว่าตอนนี้จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต่างฝ่ายต่างเย็นลงและต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจกันในระดับหนึ่งหรือบางทีต่างฝ่ายต่างเริ่มทำใจแล้วล่ะว่าถ้าสมมุติว่า ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ไหวก็เป็นเพื่อนกันก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือคิดว่าถ้าคุณหาวิธีจนกว่าจะได้พูดได้คุยกันเนี่ย ทุกอย่างนะมันจะลงเอยด้วยดี เราก็จะรู้สึกดีแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มทำใจแล้วว่า ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร <laughs> เป็นแค่เพื่อนกันก็ไม่เป็นไรนะคะ มันอาจจะยากหน่อยนะยากหน่อยที่จะได้พูดได้คุยกัน เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องอื่น เราเองจริงอยู่แหละ เราอยากได้ความชัดเจน แต่เราก็รู้สึกเหมือนกับว่า ก็ยังไม่คุยก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่เดือดร้อน เราก็ทำมาหากินของเขา เราก็ทำมาหากินของเรา เขาเองก็เช่นเดียวกัน ก็ดูท่าทีกันไปอยู่นะคะ แต่อันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่เรารู้สึกว่าปัญหามันเรื้อรังมานานละ เราก็อยากได้ความชัดเจนนะคะ ก็ต้องเป็นตัวเราที่ต้องพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการพูดคุยให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นะคะ ก็แต่โดยรวมอาจจะบางท่านอาจจะถึงขั้นที่คิดว่า ถ้ามันจะเลิกก็ให้มันเลิกนะคะ คือถ้าคุณอยากเลิกจริงคุณเลิกได้นะคะ ก็ให้ได้พูดได้คุยกันก่อนแล้วค่อยเลิก แต่ว่าถ้าสมมติว่าได้พูดได้คุยกัน คนที่ไม่ได้อยากจะเลิกแต่อยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็มีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน มันอยู่ที่ใจเรานะคะ เราต้องถามใจเราก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์และปัญหาเรามันแก้ได้หรือเปล่านะคะ แค่นั้นเองนะคะ โดยรวมมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าได้พูดได้คุยกันจะเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ทะเลาะซ้ำแน่นอนนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ มันมีความผูกพันกันอยู่ระหว่างคนสองคนนะคะ ไม่เลิกลากันง่ายๆเนาะให้กำลังใจทุกท่านนะคะ โอกาสหน้าค่อยกลับมาพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ